ก่อนจะไปดูเจ็ตสกีนะครับ ก็ แวะคาเฟ่ ก่อนลาเต้สักแก้วนะ ไปตอน เที่ยง อาจจะมีเสียงเพลงเล็กน้อยนะ ไม่เล็กละ เยอะละ วิวสวยมาก โอเค ผมสั่งลาเต้หวานน้อยไป เวลาเงียบเหงาจัง อ๋อ มีคนอยู่ข้างบนนะ โอเค อ่ะ บรรยากาศ เฉลยเลยแล้วกัน ร้านผมเองอะจบ <laughs> ก็ สั่งลาเต้มานะ จะมีพนักงาน สาวนะครับ งานสาวแล้วครับ เขินอะไรครับเนี่ย ยิ้มตลอดเลยนะ น่า พนักงาน friendly นะครับ ยิ้มตลอดเวลาเลยครับ มาชิมกาแฟดีกว่าครับนี่ลาเต้ สั่งรสช็อตไปนะสีมันจะจางๆ เรื่องราวในวันนี้ไม่ใช่ ห <laughs> มอตังครับไม่ใช่ เรื่องราวในวันนี้นะครับ มันมีสะพานด้วย ลองข้ามไปดูนะ เสียงเพลงดังหน่อยนะ ไม่หน่อย ไม่เป็นหญ้าหรอ แดดอ่อนๆแต่ก็ร้อนอยู่นะ คืออันนี้ คือไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยนะก็ฟังเสียงผมไปด้วยแล้วก็ดูวิวไปด้วยแล้วกัน โอเค นี่ร้านนึง ร้านนะ เท่ดีนะ อ่ะข้ามสะพานมาละ แม่คาเฟ่อะไรนี้ผจญภัยผจญภัยเนาะ แฮ่ โหสภาพไอ้นี่เป็นกิ่งนั่น คือมันเมื่อก่อนมันเป็นบัวแบบสวยงามนะแล้วก็เหมือนน้ำมันขึ้นแล้วก็ น้ำมันลงไปแล้วนะ ก็เลยแบบ เหลือแต่กิ่งอะใบหายหมด อันนี้เราหาจะเห็นเศษซากนะเอ้ยงงว่าทำไมบัวมันขึ้นบนพื้นดินนะจริงๆอะน้ำมันท่วมแล้วก็ น้ำมันท่วมแล้วบัวน่าจะขึ้นมานะก็เลยแบบเป็นประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราลองดูวิวคร่าวๆนะอันนี้วิวจะนี่มองจากฝั่งเกาะไปถึงร้านนะโอ้โหร้านสวยมาก แล้วก็เราก็จะเห็นวิว อ๋อเรือติดเครื่องยนต์เนี่ยห้ามลงในกวานพะเยาหรือว่าทะเลสาบพะเยานะแต่ว่างานที่เราจะไปวันนี้มันเป็นกรณีพิเศษ งานเจ็ตสกีนะ มันมีปัญหาหลายอย่างเขาก็เลยไม่ให้ลงนะ โอเคเดี๋ยวอาจจะคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นไปงานละโอเคประมาณนี้แล้วกัน T2 Cafe ฝากด้วยนะ T2 Cafe นะนี่ โอเคไปละ เจอกันที่ร้านเอ้ยเจอกันที่งาน ร้านเราเล่าข้าวมันไก่นะ คิดไม่ออกว่ากินอะไรตอนนี้
เอาข้าวมันไก่ผสมหนึ่ง เอาผสมหนึ่ง แล้วก็ไอ้กวางตุ้งน้ำมันหอยหนึ่ง
ข้าวมันไก่ผสมเนี่ยเอาอะไรบ้างตอนนี้มีทอดกับต้ม
ครับเอาต้มกับทอดแล้วก็ กวางตุ้งน้ำมันหอยหนึ่ง
ธรรมดานะครับ
ครับธรรมดา ครับผมธรรมดา แค่นี้ครับ
โอ้โหน่ากินมาก <laughs> ดูใส่ใบไง ครับ เป็นน้ำจิ้ม มาไม่หมดเป็นน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ จิ้มทอดแล้วก็ กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยนะผมสั่งมาลองดูแล้วกันไม่ต้องสั่งเยอะหรอกเพราะกินไม่หมด นี่แหละ กวางตุ้งผัดน้ำมันหอย ใช่ไหมเนี่ย
โอเคเกลี้ยง คนผมได้ที่จอดแล้ว แล้วก็จอดตรง ใกล้กับหน้าทางเข้าพอดีนะ แล้วผมก็เอาร่มที่ผมบอกนะร่มที่โคตรยาวมาด้วย แล้วดูบรรยากาศ พายุจะเข้าอ่ะทุกคน เฮ้ยผมเอากล้องมา close up ทำไมวะผมใส่ไมค์ละ โอ้โห <laughs> ตลกตัวเองว่ะ แล้วดู ร้านแม่ค้านะ ขายของ หมดไป โอเคมีแบบร้านค้านะ แล้วตรงนี้เขาห้ามรถเข้านะเนี่ยอย่างน้อยก็มีโดมนะถ้าฝนตกหนักอะไรอย่างนี้ก็ มาดู ได้เลย ก็ประมาณนี้มีทุเรียนนะ มีแบบว่าเขาจะ ซุ้มขายของนะ แต่ประเด็นหลักคือเรามาดูเจ็ตสกีนะ ผมอยากดูที่มันใกล้กว่านี้ ผมต้องเดินไปทางไหนนะ เป็นไง มาแบบว่า ไม่ได้ตั้ง เป้านะ ก็ได้อยู่นะดู มีร้านอาหารมีอะไรเนี่ย มากันนะจ๊ะที่พะเยานะ ยังมาทันนะ วันที่17นี่ชิงละชิงชนะเลิศละ ได้ข่าวว่ามีลูกคุณเปิ้ลนะเปิ้ลนาคอนมาด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวมาเปล่านะเปิ้ลนาคอน สิ่งที่ผมอยากดูคือ เรดบูอ่ะเหมือนเรดบูอ่ะเจ็ตสกีแล้วก็ตีลังกาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหรือเขาโชว์ไปแล้วตอนเช้านะผมมาไม่ทัน ไม่รู้ว่าผมจะไปถึงหรือเปล่านะตรงนั้นนะคนเต็มเลยคนเยอะมากอันนี้แค่วันธรรมดานะวันพฤหัสนะ โอ้โหถ้าเป็นเอ้ยวันนี้วันศุกร์ ถ้าเป็นวันเสาร์นี่คนจะเยอะขนาดไหน เยอะมาก คนเต็มเลยอะต้องการที่แทรก เยอะ แล้วแบบมีเจ็ตสกีเรียงรายนะ จริงๆก็อยากไปนั่งพวกอัฒจันทร์นะแต่ว่า รู้สึกว่าลมแรงเดี๋ยวฝนจะตกนะ อยู่ตรงนี้แล้วกันถ้าฝนตกเราก็เข้า ข้างหลัง ลมแรงมากเลยอะ เขาน่าจะรอ โทษนะครับนี่เขาเริ่มแข่งหรือยังครับ
ยังครับ
ยังเหรอครับ
ครับผม
นี่เขาเช็คอันนี้กะเช็คสภาพอากาศหรือเช็คอะไรอย่างไร
ก็ว่านะครับ
<laughs> เออ เขาบอกเขา น่าจะเช็คนะยังไม่แข่งนะไม่มีที่สำหรับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าอีกทางหนึ่ง แหมหน้าใครครับเนี่ย โอเค อาจจะได้ยินเสียงบรรยายดังอยู่นะแต่ก็ ผมจะพยายามพูดแทรกเอานะ เหมือนจะมีแค่ผมนะที่เอากล้องแบบว่าโผล่เข้ามา ตั้งแต่เดินมาตั้งแต่เส้นนู้นยังไม่เห็นเลย เป็นแบบว่าน่าจะสตาฟเขานะโอ้มีแบบว่าคนต่างชาตินะ น่าจะเข้าไม่ได้นะ เป็นแบบว่า ทีมแข่งแต่ละคนมีแบบว่าช่าง ยืนอยู่แล้วก็ คือกำหนดการเนี่ยเที่ยง 45นะตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้ววะ
ตอนนี้เวลาต้องรอฟัง 1.39 นะคะและ 1.38.33 ค่ะลอง
โอ้โห ทรงผมไม่ได้เลย
Mountain Jet Racing Team ค่ะสถิติเวลาเมื่อเช้าของณัฐกรนะคะ 1.34.18 ค่ะ
ฝนเหมือนจะตกไงไม่รู้ อ่ะมีขายรถอันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่เราต้องรู้นะ
แล้วก็เมื่อกี้
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่เราอยากมานะ
เวลาเร็วที่สุดเลยก็คือ 1.38.33 ค่ะ
เขาขายเรือเหรอ แต่ขึ้นมาเขาห้ามขับใช่ป่ะ เป็นเรือนะเรือให้ดู โอ้สวยเนี่ย สวยเนี่ย กี่บาทอะ นี่ 450,000 เองทุกคน อยากมีเรือขับ 980,000 เองทุกคน โหถูกมากอะ ถูกมาก 980,000 ได้เรือทุกคน
แล้วก็ขณะนี้กำลังแข่งขันอยู่นะคะเป็นรุ่นของ One Lap Slalom 8-13 ปีสกี
บ้านกับรถเราจะมีทำไมอะ
1,100 สต็อกนะคะ เป็นเยาวชนอายุ 8-13 ปีแล้วก็
บ้านกับรถเราจะมีทำไมในเมื่อเรามีเรือใช่ปะ
นี่คือการแข่งขันประเภทของเรือยืน เรือยืนนะคะนักกีฬาก็
เป็นเต็นท์ขายของสยาม
จะต้องทรงตัวด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหาก
เจ็ตนะแบบว่าพวกอุปกรณ์แบบว่า
พลาด
extreme นะ
นิดเดียวตกน้ำเสียเวลาเลยค่ะ
เป็นแว่นเอยเป็น ถุงมือหมวกกันน็อกอะไรเงี้ย เครื่องมือ extreme นะมันจะ
กรสมจิตค่ะคนนี้นะคะ
extreme นะ แล้วก็
เหลืออีกสองคนสุดท้ายค่ะโอ้เวลาดีค่ะ
stand อยู่ทางนี้
ดีค่ะเมื่อสักครู่นี้ 1.38.33 และณัฐกรสมจิต
กลัวคนเยอะต้องไปอยู่ข้างบน
1.38.18 ค่ะ
คนเยอะจริงอ่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำสำหรับแชมป์ของ พะเยาอ่ะแต่เรายังเหลือนักกีฬาอีก2ลำด้วยกันค่ะสำหรับ One Lap Slalom Junior 8-13 ปีสกี 1,100 สต็อกค่ะ และคนที่กำลังจะสตาร์ทในขณะนี้นะคะเป็นเบอร์เรือหมายเลข 525 เด็กชายภูบดินทร์สุขประเสริฐค่ะจาก Eon 244 E2 Motor Sport ค่ะ
วิวฝั่งนู้นน่าจะเห็นหมดกว่านะ วิวบนสแตนยังไม่ชัด
จับเวลานะคะ ภูบดินทร์ค่ะเมื่อเช้านี้โอ้ย ต้องบอกแล้วว่า เสียว นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าช่วงบ่ายเนี่ยลมแรงนะคะเมื่อเช้าทุกคนเนี่ยทำเวลาได้แบบดีแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ย
ผมได้ที่นั่งละ อ๋อเขาแข่ง1 ต่อ 1นะก็คือแบบ ไม่ใช่ว่าทุกคนพร้อมกันนะคือหนึ่งคนเนี่ยจะขับมาแล้วก็จับเวลา
เร็วกว่า 1.38 โอ้เวลาดีอ่ะ
อ่ะ1.38
เวลาดีมากค่ะ 1.1.1.36.34 ค่ะ 1.36.34 นะคะผู้บริสุทธิ์ประเสริฐนะคะอีออนจากทีมอีออนนะคะ244 E2 Motor Sport ค่ะ
ก็
และจับตาดูคนนี้ค่ะ คนนี้นะคะ เบอร์เรือหมายเลข 959 ค่ะ เมื่อเช้านี้ พัทรนนท์บุตรแสนดีนะคะคนนี้ค่ะที่กำลังจะออกสตาร์ทเป็นเบอร์เรือหมายเลข 959 เด็กชายพัทรนนท์บุตรแสนดี
แบตไม่หมดผมก็ไม่เลิกถ่ายนะ
เริ่มจับเวลาค่ะจากเจ็ตสกีฟอเรนบายจอมพลค่ะเมื่อเช้าเวลาขึ้นมาที่1ทำเวลาไปได้ 1.30.52 และถ้าตอนนี้ ทำเวลาได้เร็วกว่า 1.36.34 นอกจาก ภัทรนนท์จะได้เป็นแชมป์ประจำสนามพะเยา
อ๋อฮะ
ภัทรนนท์จะได้เป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยค่ะ
อ๋อถ้าเวลาดีกว่าเนี่ยคนนี้ก็เป็น
รอลุ้นค่ะ
คนนี้ก็จะได้เป็นแชมป์สนามพะเยา
ถ้าเร็วกว่า 1.36.34 ได้ 2 แชมป์เลยนะคะ
แล้วก็เป็นแชมป์ของประเทศไทยด้วย เออเว้ย อ่ะ challenge อยู่ที่
ต้องเรียนเชิญผู้ชมนะคะขึ้นมาบนสแตนเลยค่ะ
ต้องให้เวลาเนี่ยต่ำกว่า 1.36 อ่ะน้องคนนี้นะอ่ะ
ขึ้นมาบนสแตนเลยค่ะท่านจะได้เห็นนาฬิกาแล้วเวลาดีอ่ะเขารุ่นคู่57วินาทีเร็วกว่าเมื่อกี้59ค่ะ
อันนี้รุ่นเยาวชนอยู่นะ
อันนี้57 ถ้าเร็วกว่า
ถ้าจะเป็นแชมป์ทั้งสองเนี่ย
1.36.34 2แชมป์ค่ะ
อ่าต้ องเร็วกว่า1.36คือถ้า
ตอนนี้อยากหายใจค่ะ
น้อยกว่าคือเป็นแชมป์คู่เลย
หายใจแรงเดี๋ยวทำเวลาเปียก เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ959ค่ะโอ้โห
โอ้
เร็วมาก
เฮ้ย
เร็วค่ะ 1 จุดเท่าไหร่คะ1.1.34
5 วิ
ขอแสดงความยินดีอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะคะสองแชมป์เลยนะอย่างไม่เป็นทางการค่ะแชมป์ประจำสนาม
1.3499 ก็คือ ไม่ถึง 1.35 ซึ่งเวลาดีที่สุดของสนามพะเยาแล้วก็
ค่ะ 965 ไปไทยพัทรนนท์บุญแสงสีจากทีมเจ็ตสกีโคเลสไบจอมพลและแชมป์ประเทศไทยอย่างไม่เป็นทางการนะ
ดีที่สุดในประเทศไทยในรุ่นเยาวชนนะ แบบไม่เป็นทางการนะ
รุ่นถัดไปค่ะปล่อยตัวต่อเนื่องนะคะ วันแรกสลาโลกปีนะคะปี
เครื่องยนต์ต้องพร้อมนะหลังบ้านก็ต้องพร้อมนะ
คนแรกนะคะที่ ออกไปเมื่อกี้นะคะเป็นเรือคนสุดท้ายค่ะ
เห็นตรงนั้นป่ะทุกคน ตรงนั้นน่ะเกาะกลางนั่นน่ะมันเป็นวัดนะวัดกลางน้ำนะ
คนสุดท้ายของรุ่นผู้หญิงในเรือยืนค่ะเป็นเรือหมายเลข
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้นะว่าวัดอะไรนะผมก็ลืมชื่อละ แล้วมีประวัติด้วยนะ
เวลานะคะเด็กหญิง
คนลองไปเสิร์ชประวัติกันดูนะ
ที่รันนัชชาดำรงมหาสวัสดิ์จากทีมยามาฮ่าฮีโร่เจ็ตเรซซิ่งค่ะ
น่าสนใจมากนะวัดกลางน้ำในที่พะเยาผมยังไม่เคยไปเลย อยู่พะเยายังไม่เคยไปเลย แต่ตอนเนี้ย
สถิติเวลาเมื่อเช้านะคะได้ที่1เลยค่ะ
ทรงผมผมเละมากตอนเนี้ย
1.41.79 แล้วก็
โอเคอยู่
ถ้า สนามนี้จบที่1ค่ะก็สวยๆเลยนะคะจบแบบนี้นะคะได้ที่1นะคะ
แบบนี้ก็ไ
ก็จะได้เป็น
ม่แฟร์นะ
แชมป์
ไม่แฟร์ในเรื่องของอะไรรู้ไหม
สองอย่างเดียวกันค่ะแชมป์พะเยาและก็แชมป์ประเทศไทยค่ะ
มันเหลื่อมนิดนึงนะ คือ คนที่แข่งก่อนหน้านี้
ทำเวลาดีกว่า 1.49
สมมตินะฝนไม่ตกใช่ไหม แล้วคนนี้ฝนตกมันทำให้อุปสรรคมีนิดนึง ซึ่งไม่ค่อยแฟร์
เป็นแชมป์ค่ะ
สนามแบบนี้นะ แต่นั่นคือมันแข่งด้วยเสี้ยววิไง
49 นะคะจบแบบนี้
มันเลยมีผล
แชมป์ทั้งสนามและแข่ง หยุดเวลาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงที่รัณชาดำรงมหาสวัสดิ์ค่ะแชมป์ประจำสนามพะเยาและแชมป์ประเทศไทย
โอ้แชมป์ประเทศไทย
อย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่าเราต้องไปตรวจเรือก่อนนะคะ
เอ้ยต้องมีตรวจเรือด้วยนะ
อย่างไม่เป็นทางการนะคะ
แต่ฝนตอนนี้มา
รอผล official ก่อนค่ะเพราะว่านักกีฬาทุกคนเนี่ยก็จะต้องนำเรือไปที่จุดตรวจเรือ
นี่เรือนั่งนะเนี่ย ตะกี้เรือยืน
และรุ่นถัดไปค่ะ
มาแล้วผมว่าผมต้องไปแล้ว
รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เปิดใหม่เป็นปีแรกด้วยค่ะ
เพราะว่าฝนมาแล้ว ลงเม็ดแล้ว
วันแรกสลาลม
ผมว่าผมต้องไปแล้วแหละ
ค่ะที
เปลี่ยนมุม
ด้าสโกกี้ค่ะ
กลัวฝนจะตกนะ
จับเวลานะคะน้องทีด้าสโกกี้นะคะก็
ตกหนักจะได้หนีทัน นี่เป็นเยาวชนหญิง
สนามเลยค่ะตั้งแต่ประจวบตั้งแต่ชลบุรี
ประเภทนั่งนะ เวลาดีสุด 1.4 อะไรแล้วทำไม่ได้แล้ว
กำแพงเพชรก็มาและมาจบที่พะเยานะคะ น้องฟรีดาสโกกี้นะคะจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะทีมผู้ฝึกสอนอุบลมอเตอร์สปอร์ตฟรีดอมเลซิ่งโอลิไทยแลนด์ค่ะ เมื่อเช้านี้ทำเวลาไปข้ามไปที่สนามแรกโอ้ยตอนนี้
ฟ้าร้องอะ
ฝนจ๋ามาแล้ว ฝนอย่าเพิ่งมานะคะ
มาแล้ว
ขออีกทีนะ
มีฝนนะตอนนี้ เลยนะเอาร่มใหญ่มา โคตรใหญ่เลย คนก็ยังนั่งดูนะ มีใจรักในการดูแต่ตอนนี้ก็ต้อง กางร่มไปก่อนเพราะว่าฝน ไม่ใช่แค่หนักนะ น่าจะโคตรหนักแหละดูทรงละ เฮ้ยมันไม่มีคนเลยคนตรงเนี้ย เฮ้ยโอเคงั้นผมพูดดังได้ คือตอนนี้ฝนมา คืออย่างที่ผมบอกอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์ตรงที่ว่า คืออันนี้ไม่ได้จะโทษใครนะแต่ว่าแค่พูด ไปไกลๆว่ามันไม่แฟร์ตรงที่ว่าคนก่อนหน้านี้แข่งแบบว่าไม่มีฝนใช่ปะ แต่คนเนี้ยฝนตกหนักพอดีก็เลยทำให้เหลื่อมล้ำในคะแนน อันนี้ผมก็ไม่ได้โทษใครนะแต่ว่า รู้สึกว่าน้องคนเนี้ย โดน <laughs> น่าจะ โมฆะไหมไม่นับไหมหรือยังไง คือฝนตกหนักมากนะน้องคนนี้ อาจจะต้องเข้าร่มนะ ผมว่าผมเข้าร่มดีกว่าไม่ไหวแล้ว โอ้โหแล้วเป็นผู้ประสบภัยเฉย งงมาก ดีนะเอาร่มใหญ่มา น่าจะต้องหยุดแข่งปะ หรือเปล่าผม และคือตอนนี้คือทุกคนคือผู้ประสบภัยนะ ร้านทองร้านค้าเก็บหมดนะ ไม่ใช่ต่อร้านอะไรดี จบแล้ววันนี้คือ ฝนตกแล้วก็ เราก็ ไม่ได้ดูนะดูแค่สองคนนะ คือก็ เหมือนว่าแหละเราฝนตกทำอะไรไม่ได้นะ กลับละไม่อะไรละเสิร์ฟของกินจบ นั่งกินทั้งนั้นเลย แล้วดูสภาพผมตอนนี้ทุกคน อย่างกับหมาจรตอนเนี้ย เปียกหมดเลย โอ้โหแล้วดูสภาพอากาศ โอ้โหเฮ้เลยอ่ะทุกคน ก็ตามนี้ละกันวันนี้ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้จริงๆเพราะว่า มันหนักฝนมันตกหนักนะก็ขออภัยด้วย ที่ถ่ายต่อบ่ได้นะมัน ฝนตกหนักแน่ คนที่ไหนกันแน่เนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้ละกัน บ๊ายบายคืออะไรคือ เก็บกล้องไปเรียบร้อยแล้วก็ มาเดินอีกรอบนึงฝนหยุดละ คนเยอะ เยอะมาก เป็นภาพจากกล้องโทรศัพท์นะ เปิ้ลเปิ้ลนะ